ตอนที่ 5 ปัจจัยที่ทำให้นาเกลือลดลง เสียงที่คุณอาจไม่เคยได้ยิน เสียงที่คุณคิดว่าเป็นเพียงคนข้างหลังในสังคม วันนี้เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ พร้อมแล้วที่จะเล่าเรื่องราวของชีวิต ครอบครัว และชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้สู่คุณ ภายใต้สถานการณ์ความขัดแย้ง และภาวะยากลำบากที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ เพื่อนำไปสู่ความเข้าใจ และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ท่ามกลางความหลากหลาย
ขอความสันติสุขจงมีแด่ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้ โดยในวันนี้มีดิฉันยาอาลีค่ะมาทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ
ค่ะและดิฉันอัศรารัชการันมาร่วมดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ฟังคะเมื่อวานนี้นะคะ เราก็ได้ฟังเรื่องราวของผู้ที่ทำอาชีพนาเกลือ ที่ตำบลตันหยงลุโละอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีแล้วก็ทราบถึงประวัติความสำคัญของเกลือในอดีตนะคะ
ค่ะ
รู้จักคำว่าเกลือหวานกันไปแล้วนะคะ มาวันนี้นะคะคุณยะเราจะพูดถึงปัจจัยที่มีผลกระทบต่อความเปลี่ยนแปลงของนาเกลือค่ะ
ค่ะ
ว่าทำไมนะเกลือในอดีตที่เคยมีเยอะปัจจุบันนี้กลับลดน้อยลงค่ะ
ค่ะก่อนที่เราจะมาพูดถึงนาเกลือลดลงเรามาพูดถึงประโยชน์กันก่อนนะคะคุณอัศราคะว่าเกลือเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นอย่างหนึ่งในการดำรงชีวิตของมนุษย์เรานะคะเพราะว่าเกลือนี่จะช่วยรักษาโรคต่างๆเป็นเครื่องปรุงอาหารแล้วก็ช่วยถนอมอาหารนะคะในชุมชนตันหยงลุโละนี่นะคะก็นิยมเอามาทำน้ำบูดูปลาตากแห้งแล้วก็ดองผักผลไม้นะคะคุณผู้ฟังคะมนุษย์เรานี่นะคะรู้จักนำเกลือมาใช้ประโยชน์มาช้านานแล้วนะคะตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณผู้ฟังก็จะเห็นนะคะถึงความสำคัญของเกลือที่มีมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ ทุกบ้านก็คงจะมีเกลืออยู่ในบ้านของทุกคนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะคุณผู้ฟังคะแล้วจากการที่โครงการวิจัยเชิงปฏิบัติการเสียงจากผู้หญิงในครอบครัวและชุมชนท้องถิ่นของพวกเรานี้นะคะ ได้ลงไปสำรวจข้อมูลนะคะ แล้วก็ลงไปสัมภาษณ์คนในชุมชนตันหยงลุโละนะคะทำให้เราพอจะสามารถสรุปสาเหตุสำคัญของการลดลงของนาเกลือได้
กี่ประการคะ
ก็มีอยู่หลายประการเหมือนกันค่ะคุณยักษ์คะประการแรกที่เราค้นพบนะคะก็คือว่าเกลือปัตตานีนะคะ
ค่ะ
แม้จะได้ชื่อว่าเป็นเกลือหวานนะคะ
ค่ะ
แต่ก็เป็นเกลือเม็ดค่ะ ยังไม่เป็นที่นิยมเท่าเกลือสมุทรแล้วก็เกลือสินเธาว์ที่มาจากภาคกลางแล้วก็ภาคอีสานค่ะ
ใช่ค่ะคุณอัศราคะของเขานี่นะคะมีราคาถูกแล้วก็แปรรูปเป็นเกลือป่นมีบรรจุภัณฑ์ที่น่าใช้และที่สำคัญนะคะหาซื้อได้ง่ายอีกด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ อย่างเกลือของปัตตานีเนี่ยนะคะ ยังไม่ได้รับการแปรรูปอะค่ะยังเป็นเกลือเม็ดอยู่เลยค่ะนะคะ
แล้วก็สาเหตุสำคัญของการลดลงของการทำนาเกลือนี้นะคะก็ การทำนาเกลือบ้านเรานี่นะคะ จะถูกแปลสภาพเป็นนากุ้ง เป็นโรงงานอุตสาหกรรม
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยของชาวบ้านนะคะ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ฟังคะ การทำนาเกลือพื้นดินต้องแข็งนะคะ เมื่อไหร่ที่พื้นดินตรงนั้นถูกขุดทำนากุ้งขึ้นมานี่นะคะ ดินก็จะเสียนะคะ ไม่กลับมาเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และไม่สามารถที่จะกลับมาทำนาเกลือได้อีกด้วย
คุณผู้ฟังก็จะเห็นนะคะว่าหลายที่นะคะที่เคยเป็นนากุ้งนะคะแล้วก็พอเลิกทำนากุ้งแล้วก็กลับมาทำนาเกลือไม่ได้นะคะ
ใช่
แล้วก็ประการต่อไปค่ะคุณยะคะสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะเมื่อก่อนนี่คะฤดูร้อนยาวมากทำให้ทำนาเกลือได้นานนะคะพอมาปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าฝนตกมากค่ะ
ค่ะ ใช่ ใช่ ฝนตกไม่เป็นฤดูกาลเลยนะคะคุณอัศราคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ฝนตกฤดูฝนก็มาเร็วด้วยค่ะ
ค่ะ
นะคะทำให้ระยะเวลาของการทำนาเกลือเนี่ยนะคะสั้นลงเพราะการทำนาเกลือนี่นะคะต้องใช้แสงแดดนะคะในการตากให้แห้ง
แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งนะคะ คุณอัศราคะ มลภาวะทางน้ำค่ะ ที่เกิดจากการปล่อยน้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรม แล้วก็บ้านเรือนนะคะ อาจจะทำให้น้ำนี่จืด แล้วก็น้ำเสียก็จะเข้ามาในนาเกลือนะคะ อาจจะกลายเป็นตะไคร่น้ำสีเขียว เมื่อถึงฤดูทำนาเกลือนะคะ
อืม
คุณอัศราคะ ชาวนาเกลือเนี่ยนะคะ ก็ ต้องทำความสะอาดพื้นนา แล้วก็เมื่อชักน้ำเข้านาแล้วนะคะ หากน้ำไม่สะอาดดีพอนะคะ
ค่ะ
สีของเม็ดเกลือที่ได้ก็จะไม่ขาว ก็จะส่งผลให้ขายไม่ได้ราคาค่ะ
ค่ะคุณย่าคะเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะเราไปฟังเสียงของกำนันตำบลตันหยงลูโละกันก่อนดีกว่านะคะว่าเมื่อฝนตกมากมีผลกระทบอย่างไรและน้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมมีผลต่อการทำนาเกลืออย่างไรค่ะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ
ปัญหาที่โรงงานอุตสาหกรรมที่อยู่แถวแหลมนกตำบลบานาเนี่ยปล่อยน้ำเสียจากโรงงานนี่ไปลงทะเลทำให้สากน้ำต่างๆหรือน้ำเนี่ยที่จะทำนาเกลือไม่สมบูรณ์เมื่อที่ผ่านมาเพราะว่าสาเหตุจากโรงงานอุตสาหกรรมตรงนี้นะครับก็คิดว่าตัวนี้น่าจะแก้ปัญหาให้โรงงานทำอย่างไรให้โรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยพยายามที่จะต้องปรับหรือว่าน้ำเสียเนี่ยอย่าปล่อยลงนะต้องกรองน้ำให้สะอาดก่อนแล้วก็ลงถ้าหน้าฝนเนี่ยน้ำจะเปลี่ยนสีนะครับจากสีเขียวเนี่ยจะเป็นสีแดงบ้างอะไรบ้างนี่ก็คือสาเหตุที่มีปัญหาเรื่องนาเกลือ
คุณผู้ฟังคะนั่นคือเสียงของกำนันตำบลตันหยงลูโละค่ะ
คุณแวอุมา แวดอเลาะ
ที่พูดถึงผลกระทบที่ทำให้นาเกลือของปัตตานีมีจำนวนลดน้อยลงค่ะ อย่างที่ดิฉันได้กล่าวไปแล้วนะคะคุณย่าว่านาเกลือลดลงนี่ก็มีหลายประการนะคะประการแรกที่พูดไปแล้วคือว่าบรรจุภัณฑ์ของเราที่ไม่น่าใช้นะคะก็คือ2ก็คือเรื่องของนาเกลือที่ถูกแปรรูปเป็นนากุ้งนะคะแล้วก็ไม่สามารถกลับมาทำนาเกลือได้อีกประการต่อไปก็คือเรื่องของสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไป
ค่ะ
ฤดูฝนยาวนานกว่าปกตินะคะแล้วก็เรื่องของมลภาวะทางน้ำนะคะการที่โรงงานอุตสาหกรรมปล่อยน้ำเสียเข้ามาทำให้เกลือที่ได้ไม่ขาวอะค่ะ
แล้วก็อีกประการหนึ่งนะคะคุณอัศราคะไม่มีผู้ที่จะสืบทอดของการทำนาเกลือนะคะเยาวชนรุ่นหลังๆนี้นะคะบางส่วนเห็นว่าเป็นงานหนักงานร้อนงานเหนื่อยแล้วก็ได้เงินไม่คุ้มค่าเหนื่อยค่ะ
ค่ะคุณผู้ฟังคะแล้วก็ชาวนาเกลือบางรายนะคะที่มีที่ดินเป็นของตัวเองนะคะก็ยังขายที่ดินให้กับนายทุนเนื่องจากเห็นว่าที่ดินมีราคาดีและเลิกทำนาเกลือหันไปประกอบอาชีพอื่นค่ะคุณผู้ฟังคะเพื่อเป็นการยืนยันถึงการลดลงของนาเกลือนะคะเราไปฟังคุณสะอาลีเจ๊มุผู้ที่ยังคงประกอบอาชีพการทำนาเกลือเล่าให้ฟังค่ะอันนี้เป็นเสียงจากวงสนทนานะคะที่เราสองคนนะคะดิฉันกับคุณย่าลงไปเก็บข้อมูลงานวิจัยในพื้นที่ค่ะ
นั่นพอดีเกลือจะได้เงินมันต้อง มันต้องเหนื่อยไอ้นู้ไม่เหนื่อย ปีหนึ่งก็ได้เอามาส่วนเงินเช่านะเงินเช่าถ้าเช่าก็เช่าถ้าขายก็ขายเลยแล้วเอาเงินไปซื้ออะไรซื้อสวนยางก็มีสวนมันทางบ้านก็มี น้ำเกลือมันจะได้เงินแต่มันเหนื่อย
แล้วของอาแบขายไหม
คิดว่าไม่ขายคิดว่าไม่ขาย
จะทำไปเรื่อยๆของเป็นพ่อแม่
ไม่ใช่ของแม่ยังเป็นของแม่ของแม่ของแม่
แล้วคนอื่นเขาขายไหม คนในหมู่บ้านเนี่ย
มีที่ขายมาที่ขายเยอะ
ส่วนมากขายให้ใครอะ
ใครมา
ในทุนนาเกลือนากุ้งอ่ะแต่ก่อนนากุ้งมาได้ประมาณ4-5 ปีมาก่อนเยอะที่ขาย
แล้วไปมาทำนากุ้งนี่นะเกลือเสียไหมอ่ะ
กลับมาทำนาเกลือไม่ได้แล้วใช่ไหมทำนากุ้ง
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
เบอร์ตอนนี้นากุ้งก็ล่มหมดแล้วแปลว่า
มียังมีก็มียังอยู่ก็อยู่นะอย่าล้มก็ล้ม ส่งมาล้ม
ล้มเพราะอะไรคะนากุ้ง
ตาย
อ๋อเลี้ยงไม่เป็น
ยังไม่ถูกไม่
อ๋อ
พื้นดินเยอะเยอะ
แล้วทำไมแล้วถ้าเกิดว่าอาแบได้แม่อาแบยกนาเกลือให้อาแบคิดจะขายไหม
ไม่ขายแล้วไม่ขาย
ทำไมเพราะอะไรอ่ะ
เอาไปชอบเอาไปชอบนาเกลือเอาไปตำงามสมัยถังละ80 สตางค์ก็ได้รับไปพุสแต่
สมัยนั้น
ก็เต็มเลย80 สตางค์ พ่อแบบถ้าไม่เรียนต้องทำงานกับพ่อเลยต้องมาเรื่อยๆ พอเวลาฤดูไม่ใช่ฤดูนาเกลือก็ไป นอกบ้าน บอกถึงเวลาฤดูนาเกลือกลับบ้านอย่างนั้น เลยเอาไปก็ชอบนาเกลือ
คุณผู้ฟังคะนั่นคือเสียงของคุณสะอาลีเจ๊มุค่ะผู้ที่ยังคงประกอบอาชีพการทำนาเกลือคุณสะอาลีบอกว่าแม้การทำนาเกลือจะเป็นงานหนักและเหนื่อยนะคะแต่ก็ยังคงชอบที่จะประกอบอาชีพนี้ต่อไปค่ะคุณผู้ฟังคะที่เราพูดคุยกันวันนี้นะคะก็เป็นเรื่องของสาเหตุปัจจัยที่ทำให้การทำนาเกลือที่ตำบลตันหยงลุโละต้องลดน้อยลงค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องของการปั้นน้ำเป็นเกลือค่ะเพื่อที่จะหล่อเลี้ยงชีวิตที่มีมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษแล้วก็ยังเป็นมรดกภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เราจะต้องช่วยกันอนุรักษ์ร่วมกันสืบทอดให้อาชีพการทำนาเกลือมีอยู่ต่อไปนะคะ
ค่ะคุณผู้ฟังคะก็ต้องฝากทางผู้ใหญ่นะคะหน่วยงานราชการนักการเมืองผู้นำท้องถิ่นนะคะที่เห็นถึงคุณค่าของนาเกลือค่ะ แหล่งเดียวของภาคใต้เรานะคะ จังหวัดปัตตานีที่ยังคงมีการทำนาเกลืออยู่ค่ะ ร่วมกันส่งเสริมและอนุรักษ์ให้อาชีพนี้มีอยู่ต่อไปค่ะ
สำหรับวันนี้ดิฉันยะอาลีและก็คุณอัศรารัตการันต้องลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ สะท้อนเรื่องราวของชีวิต ครอบครัว และชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้ ท่ามกลางสถานการณ์ความขัดแย้งที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ ผ่านมุมมองของผู้หญิงนักวิจัย สนใจติชมรายการติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ 073 336 490 ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้